ค่ะ บรรยากาศ ที่นี่สวยมากๆที่
ม่อนอิงดาวค่ะ เชียงใหม่ค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่วงเวลานี้ทุ่มกว่าค่ะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ยายไหมมากับครอบครัวค่ะ นี่ค่ะเช่าบ้านเป็นหลังค่ะเนี่ย หลังนี้สามพันห้าค่ะ สองห้องนอน ใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยายไหมพาชมค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆบอกเลยว่าอากาศเย็นค่ะ โดนดู อันนี้ช่วงเวลาทุ่มกว่าค่ะเดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายดูอีกค่ะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ยายไหมลงมาชั้นล่างค่ะนู่นค่ะบ้านเราพักอยู่ชั้นบนเห็นไหมคะนี่ยายไหมเดินลงมาชั้นล่าง
บ้านพักเรา นี่
ลึกมากนะคะเพื่อนๆค่ะภูเขากว้างใหญ่มากค่ะ ลึกสูงชันค่ะนี่นี่ทางเดินขึ้นค่ะ
นี่ค่ะสวยไหมคะเพื่อนๆนี่สวยมากๆค่ะดูให้ดู สวยงามมากๆค่ะ
สวยมากๆค่ะพี่น้องค่ะมาไม่ผิดหวังค่ะสวยจริงๆค่ะยายไหมตื่นตาตื่นใจตรงนี้ค่ะยายไหมเดินลงมาคนเดียวชั้นล่างค่ะเนี่ย
สวยมาก ช่วงนี้ทุ่มกว่าค่ะ นี่ค่ะให้ดูค่ะ นี่ค่ะให้ดูข้างบนค่ะเนี่ยยายไหมลงมาลึกๆเนี่ย
นี่ค่ะยายไหมเดินลงมาจากข้างบนสูงๆนู้นค่ะยายไหมเดินลงมาคนเดียว บอกเลยว่าไม่ผิดหวังที่ได้มาเที่ยวชมค่ะพี่น้องจ๋าสวยมากค่ะ ค่ะ ยายไหมเดินลงมาจากบันไดตรงข้างบนค่ะเดินลงมาเพื่อจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันให้ชมความสวยงามของม่อนอิงดาวค่ะ นี่ไฟนี่ตกกลางคืนสวยมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ยายไหมมาสัมผัสตรงนี้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะ อ่าบ้านพัก หลักพันแต่วิวหลักล้านค่ะพี่น้องจ๋าบอกเลยว่า วิวหลักล้านจริงๆค่ะสวยมากๆ นี่ยายไหม ให้พี่น้องได้ชมอันนี้ช่วงทุ่มกันเนี่ย ก็มีเสียงตามสายด้วยค่ะที่เขาค่ะภูเขา
คืน สองทุ่ม กว่าๆจะสามทุ่ม
ชาวเขาอะค่ะ นี่บรรยากาศกลางคืนแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ
สวยค่ะ
ความสวยงามไฟนี่ก็จะเปิดสว่างไสวเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เราจะมีกลางคืนเขาจะมี หมูกระทะมาให้เราชุดหนึ่งค่ะ ที่เราเช่านี่ค่ะเขากำลัง
เจ้า
กำลังทานกันอยู่ค่ะ
บาก็ตีกอล์ฟ
หมูกระทะค่ะ
ไม่ดิ
นี่ค่ะหมูกระทะรอบดึก
ตีตีกอล์ฟกับ
ตีกลับมันก็
<coughs> เบิร์นต่างกันนะ
ตีกลับมันก็เดินอยู่แล้ว
ห้าโลเลยนะ
หมูกระทะรอบดึก
โอ้ เดี๋ยวได้อยู่
กุ้งกุ้ง
มันไม่ต่อเนื่องมันเป็นกิจกรรมที่ไม่ต่อเนื่องนะตีกอล์ฟอะ แต่เดินอ่ะต่อเนื่องน้ำหนัก
เป็นไงคะ อร่อยมากไหมคะหมูกระทะค่ะ
ผมผมเล่นเวทแล้ว
อร่อยครับอร่อยมากเลยครับ
มันนี่ อร่อยมากครับจังหู้จังหู้
ที่นี่ ที่นี่นะครับหมูกระทะที่นี่อร่อยมากรวมทั้งน้ำจิ้มที่ทีเด็ดของเขา
นะ
อืม
เลยครับ
อืม
หมูกระทะนะครับจะเป็นอะไรที่ถ้ามันกินไม่อร่อยก็จะไม่อร่อยเลยนะครับเอานะตอนนี้นะครับผมขอบอกนะครับเริ่มไหม้ครับ
อ๋อ
ไม่
อืม ตะคลิปในหมูกระทะดูกุ้งค่ะ
รถ burn รถ burn รถ burn
พอดีมาไม่ทัน จะหมดอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ยังหมดอยู่แล้วครับ
คุณสีคุณสีคุณ
อ่า อ่า
นะครับใครว่างๆก็เชิญนะครับมาจาก
เออ อุตส่าห์จะ on air สุดๆนั่นเนี่ย
เอาเหรอสดเลยเหรอ
อืม สดๆเลยสดๆร้อนๆเลยนั่นเนี่ย
โอ้โห คนเราอะนะพูดอยู่ไม่ต่อเนื่องเลย
นะ ดูค่ะดูบรรยากาศ
จะให้ผมหงายท้องก่อนใช่ไหม
บรรยากาศค่ะสวยมากๆค่ะ ดูค่ะนี่รอบนี้สามทุ่มกว่าค่ะพี่น้องจ้า ยายไหมพาดูบรรยากาศค่ะนี่สดๆยายไหมอาบน้ำแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะดูบรรยากาศนี่ ดูค่ะ ดูค่ะ นี่บ้านพักของเราค่ะนี่ นี่ นี่ ดูค่ะให้ดูค่ะคนเยอะอยู่ค่ะ
โอ้โห
ดูบรรยากาศค่ะ
ไม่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 ท้อ ใช้น้ำหนักตัวเราสิ
บอกเลยตอนนี้รอบดึกหมูกระทะค่ะ
ฟิสิกส์ฟิสิกส์
นี่
เอาตัวเราสิ
หมูกระทะ คุณบาสอร่อยเลย
อันนี้คือค้อนแต่ฟิสิกส์คือน้ำหนักเรา
อร่อยไหมคะคุณบาส
อร่อยมากเลยครับ
ฟิสิกส์เอาหลักฟิสิกส์
กับบรรยากาศเย็นๆเนาะ
เหรอ ไม่น่าเชื่อ
อืม
มามาลุงมา
เย็นนะครับอันนี้กำลังสบาย
เย็น อืมบรรยากาศ
แต่ถ้าเย็นพี่ต้องมาอีกหน้าหนึ่งครับ
เดี๋ยวบรรยากาศกำลังสบายๆแต่ยายไหม
เย็นครับ อันนี้สบายครับ แต่ถ้าอีกหน้าหนึ่งที่เป็นหน้าอ่าปลายฝนต้นหนาวครับ <laughs> ไม่สบาย
<laughs> แต่แต่ยายไหมหนาว
เนี่ยหนาวโอ้นี่ดูนี่ดู
<laughs> ยายไหมเย็น อืมบรรยากาศ
ลุงหัวเราะอะไรวะ
บรรยากาศดูบรรยากาศ
จะไปหาเรื่องเขาบอก
เนาะลมเย็นมากเลยเนาะ
แล้วแม่งจะหาเรื่องใครไม่หาเรื่องไป
ลมเย็นจริงเลย
พยายามอย่าไป
หาเรื่องอะไร
โอ้ยลม
นอนกล่อม
เห็น
ให้ดื่มด่ำธรรมชาติ ที่ที่นานๆครั้งเราได้มาเนี่ยเนี่ยนั่งเนี่ย
เออ
ดื่มด่ำหนาว
หนาวอืมเหนียวเย็นนะ
นี่ก็ผอ.บอยค่ะนี่
อย่างนี้ ชีวิต ไม่รู้ไม่หนาวเนี่ย
เราสังสรรค์กันไปกลางคืนค่ะ แล้วก็ชมวิวบรรยากาศดีๆ เราก็กินไปชมบรรยากาศไปค่ะ วิวสวยๆกลางคืนค่ะ
ธรรมชาติ
อืม
ธรรมชาติก็คือดาวก็คือม่อน ม่อนก็คือเราอยู่ม่อน ม่อนก็คือ
อืม
ภูเขาหรืออะไรต่างๆทางทางเหนือเขาจะเรียกเนี่ย
อ
เออืแต่ถ้าทางอีสานก็เรียกภู
ม
ใช่ป่ะภูทับเบิก ใช่ไหมถ้าทางอีสานเนี่ย
อืม จ้ะ
เขาจะเรียกภูภูอะไรอีกมีอะไรมีเนี่ยมีภูอะไรอีก อีสานมีภูอะไรอีกภูอะไรที่ดังๆดังๆเลยภูกระดึง
ภูกระดึงอ่า
ภูทั้งหมดคืออีสาน
อืม
แต่ถ้ามาทางเหนือเนี่ยเขาเรียกว่าดอย
อืมดอย
อ่า ก็คือ
ดอย
ทั้งหมดเนี่ยความหมายเหมือนกันก็คือความสูง
อืมพวกดอยอินทนนท์เอ้ย
เอ่ออ่าดอยดอยเงี้ย
อินทนนท์อะไรพวกนี้ใช่ไหม
อ่าอันอันนี้ก็คือดอยอะไร
อืม
อันนี้ก็คือ เหมือนกับม่อนม่อนแจ่มก็คือเป็นส่วนหนึ่งแต่ยังไม่ไม่สูง
ค่ะ
มากเท่าไหร่
อืม
อ่าเป็นส่วนหนึ่ง
แต่ แต่
ของของตีนเขาอะ
ค่ะ
อ่าแต่ยังไม่
จะสวยงามมากๆเนอะ
อ่ายังไม่ ถ้าสวยงามมากๆนู่นต้องไปบ้านรักไทย
อืม ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งเลยใช่ไหม
ไปอีกประมาณสักสองสามชั่วโมงอ่ะ
อืม
อีกสองสามชั่วโมงจากนี้นะ ขึ้นเขาอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยไม่มีอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลยแต่จะได้ความ
ค่ะค่ะ พอบอย
ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องวิวและบรรยากาศมากกว่าตรงนี้นะ
ค่ะ
ห้าสิบเท่า
อ่าเห็นไหมคะผอบอยอธิบายให้ฟัง แบบสุดยอดเลยค่ะ
<laughs> อันนี้คือ อันนี้คืออันนี้เราว่าโอเคแล้วนะแต่ถ้า
ค่ะ
บ้านรักไทยนี่ perfect
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต้องไปเยี่ยมเยียนลองดูสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้เลยค่ะ สักครั้งหนึ่งจะ ต้องไปให้ได้เนาะ
สักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ทริปหน้าไงทริปหน้าทริปหน้าเจอกัน
โอเคโอเคค่ะ
ทริปหน้าเจอกัน
จ้ะขอบคุณค่ะ
ใครจะใครจะไม่ให้เรามาเราก็จะมา
ครับขอแทรกขอแทรกนิดนึงนะครับ
มาแล้วมา ได้เลยค่ะ
บ้านรักไทยนี่นะครับ ถ้ามาเปรียบที่นี่นะครับมันจะต่างกันนะครับ คือที่นี่เนี่ย สู้บ้านรักไทยไม่ได้ ต่างกันคือบ้านรักไทยเนี่ยก็จะมีทะเลสาบอันกว้าง แล้วก็สวยมาก
แล้วก็มีหมอก
บู
เวลากลางคืนเนี่ยมันจะมีเก๋งเรือ พายเรือ จะมีความงาม
ชมบรรยากาศ
อืม
บรรยากาศนี่นะครับ ดีกว่าที่นี่เยอะ
เหมือนอยู่เมือง
อืม
แต่ที่นี่
จีน
อ๋อ
ก็ให้เบอร์สอง
อีกแบบหนึ่ง
แล้วก็บ้านรักไทียเนี่ยให้เบอร์หนึ่งครับ
ด แต่
โอเค
ผม
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะเจอกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
คลิปต่อไป
คลิปต่อไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณพี่จูดขอบคุณผอบอย ขอบคุณคุณบ้าสค่ะ ขอบคุณคุณผิวเผือกค่ะ
ค่ะ ยายไหมก็เก็บภาพบรรยากาศกลางคืนมาให้ชมกันค่ะ นี่นี่บ้านพักที่ยายไหมพักกันค่ะ ผู้ชายทั้งนั้นค่ะ มีผู้หญิงยายไหมคนเดียวค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปพรุ่งนี้ค่ะยายไหมจะเก็บภาพสวยๆตอนเช้ามาให้ชมกันอีกค่ะพี่น้องค่ะยายไหมขอตัวเข้านอนก่อนนะคะ
ตีห้าครึ่ง ดูบรรยากาศค่ะ
ค่ะ อันนี้บรรยากาศตีห้าครึ่งจะหกโมงแล้วค่ะยายไหมเก็บภาพตอนเช้ามาให้ชมกัน
บรรยากาศค่ะโอ้โหลมเย็น อากาศเย็นค่ะพี่น้องค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ